สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้ศุกร์แล้วนะคะ ศุกร์ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเริ่มต้นด้วยสีสันด้านหลังกันหน่อยมาเชิญชวนทุกวันเลยนะคะ
อืม ครับ
เผื่อว่าคุณผู้ชมท่านใดยังไม่ได้กดกับบัตรคอนเสิร์ตของเรา Pride Flower Music สามารถกดได้เลยนะคะ โดยคอนเสิร์ตของเราจะเริ่มขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ที่กำลังจะถึงนี้แล้วนะคะ
อืม
เดือนที่เต็มไปด้วยความเฉลิมฉลองสีสันต่างๆ เราก็เตรียมเสียงเพลงเพราะๆเอาไว้รอกับคุณผู้ชมด้วย Pride Flower Music ค่ะงานนี้จัดกันที่ One Bangkok Forum ศิลปินก็มีทั้งซีนุนิว สิบหนุ่มวงไดซ์โบกี้ไลออน โฟร์อีฟ นะคะ แล้วก็มีแขกรับเชิญจากบอยแบนด์แขกรับเชิญพิเศษบอยแบนด์จาก ดี เอ็ม ดี Music ด้วย โดยในงานนี้นะคะมีสวนดอกไม้
อืม
I Love Flower Farm มาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ส่วนการแสดงคอนเสิร์ตจะเริ่มหนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไป รายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะ วันนี้ขายบัตรแล้วนะ คุณผู้ชมใกล้แล้วนะ วันนี้ ยี่สิบ เหลือเวลาอีกแค่ เก้า วันเท่านั้น ซื้อบัตรได้เลยค่ะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่า ออลทิคเก็ต ดอท คอม ก็ได้ ติดตามรายละเอียดได้เลยที่ Flower Music Concert ทุกช่องทาง งานนี้จัดโดยอมรินทร์ทีวีค่ะ บริษัท เอ เอ็ม อี Imaginative จำกัด และ I Love Flower Farm จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อืม
ส่วนวันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันศุกร์คุณผู้ชมจะได้มาเจอกับเรื่องราวที่มันค่อนข้างจะชัดเจน โอ้โห
โอ
อืม
้
ไทยนี่รักสงบ อะไรอ่ะ แต่ถึงรักก็รักไม่มาก
อ้าว
รั้วของชาติคบชู้สองคนเลยเหรอะคะ
โอ้โฮ
คนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ทิ้งเขาไปอยู่กับเมียน้อยอีกสองคน
โอ้โฮ รักกี่เศร้าเหรอทีนี้
โอ้ตายแล้วรั้วของชาติเหรอเนี่ย
ค่ะ
พี่ทนายไพศาลด้วยความที่เขาเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะ
อืม
เรื่องแบบนี้เขายอมไม่ได้แน่นอนนะคะ จะบุกไปเคลียร์อะไรยังไงได้บ้างคุณผู้ชมรอติดตามวันนี้หกโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
อืม ก็ติดตามกันได้นะคะ
อืม
แล้วก็ฝากมาเคลียร์กับคุณยายคนหนึ่งหน่อย ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เอ้า ทำไมอ่ะ
คุณยายเนี่ยรู้จักทำมาหากิน
อืม
อันนี้เราก็ชื่นชม แต่สิ่งที่คุณยายลักลอบขายนี่แหละค่ะ ที่ทำให้คุณยายโดนรวบค่ะ
ข้อมูลจากกล่องดำทั้งสองกล่องของสายการบินนี้นั่นแหละครับ
โอ้ก็รอเปิดเผยนะ จะได้เข้าใจตรงกันว่าเออแล้วมันเกิดจากอะไรล่ะ
อืม ใช
เพราะความสูญเสียมันเยอะจริงๆนะคะ
่ อืม
เดี๋ยวพักกันครู่เดียวค่ะ คุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาดูเรื่องร้อนของประเทศไทยไม่มีอะไรเกินเรื่องนี้ละ เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีแถลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตาแดงๆออกมาแถลงขอโทษคนไทยกับกรณีที่มีคลิปหลุดค่ะ
นะคะก็จริงๆเป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะต้องขออภัยพี่น้องประชาชนที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจนะคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับท่าน คนของผมทั้งนั้น เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
สวัสดีครับท่านรอง ท่านกำลังมองหานาฬิกาเรือนไหนอยู่ครับ
พอจะมีนาฬิกาตัวท็อป ที่เหมาะกับผมบ้างไหม
เรือนนี้เลยครับเหมาะกับท่านรองเป็นอย่างมากเลยครับกระจกสามารถปรับให้มีความขุ่นมัวตัวเรือนทึบไม่มีความโปร่งใสครับส่วนด้านใต้ตัวเรือนเนี่ยมีช่องลับเล็กๆเหมือนกับท่านที่ชอบแอบรับเงินสินบนจากนายทุนสีเทาดำขาว ได้ทั้งหมดเลยครับผม
แล้วทำไมหน้าปัดไม่มีเลขสิบสอง
มันเป็นดีไซน์ครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีความเที่ยงตรงชอบเงินหัวประมูลชอบเงินสมบัติ
เฮ้ย แต่จะว่าไป มันก็เหมาะกับผมดีเหมือนกันนะ
ครับ
ก็เป็นซะอย่างเงี้ยโกงจนเหมือนเป็นเรื่องปกติ
ใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้น
รับสักเลยไหมครับท่าน
ไม่อะครับ
พบเบาะแสการทุจริตอย่าปล่อยเฉย เจอแจ้งจับหากมีการยึดทรัพย์เจ้าหน้าที่รัฐที่ร่ำรวยผิดปกติมีสิทธิ์รับเงินรางวัลสินบนตอบแทนสูงสุดหนึ่งร้อยล้านบาทภายหลังคดีสิ้นสุดแล้วและทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดินเมื่อทุจริตอย่าคิดว่ารอดรับโทษทางกฎหมายปรับ หนึ่งแสน ถึง สี่แสน บาทยึดหรืออายัดทรัพย์จำคุกตลอดชีวิตและโทษสูงสุดประหารชีวิตร่วมกันตัดวงจรสินบนไม่ทนทุกการทุจริตพบเบาะแสการทุจริตแจ้งหนึ่งสองศูนย์ห้า
ไม่สบายปะเนี่ย ตัวร้อนนิดเดียว
ไม่ต้องฝืน ชั่วโมงนี้ต้อง Car for Cash พร้อมใช้
อนุมัติค่ะ
รับเงินไวสุดในหนึ่งชั่วโมง
Car for Cash เขาโอนเงินให้แล้ว
Car for Cash พร้อมใช้ รับเงินไวสุดในหนึ่งชั่วโมง
สมัครเลย
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกาย เม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คู่ซี้ของหลิงออม เจเล่บิวตี้ เช้า บ่าย เย็นหรือดึก คลายหิวด้วยเจเล่บิวตี้ ทุกที่ทุกเวลานะคะ
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ครับ คุณแม่ใช้นิดเดียวเซอร์ไพรส์มาก ฟองมาเต็มปากเลย ปากสะอาดสุดๆ ใช้ก็ง่ายรสก็ดี ผมใช้กล่องสีชมพูครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ปากสะอาดจริงๆนะครับ นี่
ได้เวลา ว้าว กับ Toyota Festival โรพรมแดงลดลุ้น ว้าว ออกรถวันนี้ รับโปรโมชั่นดีๆ แล้วว้าวได้อีกกับของรางวัลอีกมากมาย สแกนก่อน ว้าวก่อน ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
ปรากฏการณ์เพลงฮิตรวมศิลปินกว่า สามสิบ ชีวิตที่คุณคิดถึง Hall of Friends Concert ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ One Bangkok Forum สี่ อารมณ์ สี่ ชั่วโมงเต็มกับ สามสิบ ศิลปิน ร้อยเรียงทุกบทเพลงฮิตในเวอร์ชั่นใหม่ โดย Masterpiece บัตรราคาเริ่มต้น สองพันห้าร้อย บาท ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์
เชิญชวนทุกท่านร่วมฉลองการเดินทางครบรอบ สามสิบสอง ปี In Anniversary ร้านนายอินเกิดความคิดถึง มาอ่านให้หายคิดถึงกันหน่อย พบกับหนังสือใหม่ นิยายขายดี และหนังสืออีกหลายรายการ กับโปรโมชั่นเล่มที่ สอง ลด สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ พิเศษสมาชิกสามารถนำคะแนนสะสมมาแลกส่วนลดได้ และพบกับ Exclusive Premium ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook ร้านนายอินและ นายอิน ดอท คอม
เสิร์ฟความสุขจัดใหญ่มาให้คุณได้ช็อป บ้านและสวนแฟร์ Shopping Week ทั้งเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า ต้นไม้ และวัสดุก่อสร้าง ของจริง จัดจริง วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ บ้านและสวนแฟร์ Impact เมืองทองธานี
ลัคกี้นากา นาคาจตุมงคล
คู่ซีของหลิงออม เจเล่บิวตี้ เช้า บ่าย เย็นหรือดึก คลายหิวด้วยเจเล่บิวตี้ ทุกที่ทุกเวลานะคะ
ของคุณป้าครับ
ป้าเหรอ ก็เริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาว ปิดด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้น ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ไปประชุมไม่ทันแน่เลยอ่ะ แดงทุกเส้นเลยอ่ะ
อาจจะทัน ลองทางนี้
Let's go ทันเวลาพอดีเลยอ่ะ
ดื่มแบรนด์ทุกเช้า เปิดวัน เปิดแบรนด์
ฟาร์มเฮาส์สดใหม่ทุกเช้า
สวัสดีครับ ฟาร์มเฮาส์ครับ
ฟาร์มเฮาส์หอมหอมนุ่มฟูเด้งทุกเช้าอร่อยถูก
ฟาร์มเฮาส์ลุคใหม่ ส่งความสุข หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
ตีห้าห้าสิบสี่นาทีค่ะ คุณผู้ชมเขาบอกว่ามีเพื่อนบ้านดีเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆและถ้าเกิดว่ามีเพื่อนบ้านมาหาภัย มันก็จะปวดใจประมาณนี้ค่ะ
พี่ลดเบสให้ผมได้ไหม
คือเพราะไม่อย่างนั้นเรื่องแบบนี้มันก็จะบานปลายกันไปได้นะ
อืมเอาจริงก็ทำตามที่น้องที่เขาไปบอกเจ๊อะว่าเจ๊เสียงดังอะมันก็ไม่น่าจะเหลือบากกว่าแรงนะน้องเขาบอกว่าพี่พี่เปิดฟังคนเดียวได้ไหมอะ
ใส่หูฟังไหม
เออไม่ต้องเผื่อแผ่ชาวบ้านคือถ้าพี่ใส่หูฟังนะพี่จะเปิดดังแค่ไหนก็ได้
เอาให้ขี้หูมันสั่นสะเทือนเต้นระบำไปเลย
เออสงสารบ้านข้างๆเขาด้วยไม่ใช่อะไร
จริงนะ
คือบางทีการเปิดเพลงเสียงดังแบบนี้มันก็ก่อให้เกิดมลพิษทางเสียงอ่ะบางคนเป็นโรคหัวใจเสียงเบสตึบๆเนี่ยสะเทือนเลยนะ
หรือว่าบางครั้งคือถ้าจะเสียงดังอ่ะเรามาบอกมาขอกันดีๆเออหรือเป็นวาระพิเศษนะ
อนุญาต
เออเสาร์อาทิตย์วันเกิดปีใหม่สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจ
เป็นครั้งคราว
เออไม่ใช่ว่าจะดังมันทุกวันแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ
หรือถ้าเจ๊จะอ้างว่าเอ้ามีตังค์จ่ายค่าปรับเอาตังค์จ่ายค่าปรับไปทำห้องเก็บเสียงดีกว่า นะจะได้ไม่ละรานคนอื่นเขาแบบนี้ค่ะ
อืม
ไปกันต่อค่ะที่กรุงเทพมหานครนี่แหละมีหนุ่มคนหนึ่งเขาเป็นขาไพ่เป็นขาไพ่ไปเล่นไพ่แล้วโดนโกงค่ะ
อืม
พอโดนโกงปุ๊บก็เกิดการโวยวายขึ้นมากลางวงไพ่พอโวยวายปุ๊บตัวเองนั่นแหละโดนรุมทำร้ายร่างกายแต่ว่าคดีไม่คืบก็เลยหอบเอาคลิปกล้องวงจรปิดเข้าร้องพี่เอกภพสายไหมต้องรอดค่ะ
กว่านะคะเดี๋ยวพาไปดูหนุ่มใหญ่คนหนึ่งเขาเจอโจรลักขโมยรถมอเตอร์ไซค์แต่ว่าสุดท้ายไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเขายกโทษให้อภัยด้วยนะคะ
อืม อ้าว
อ้าวต้องส่งบำบัดสิแบบนี้
อ๋อ
เออ
นั่นน่ะสิคะสุดท้ายแล้วคุณตำรวจพาตัวไปทำแผลที่โรงพยาบาลแต่เรื่องการส่งบำบัดอันนี้ไม่ได้บอกเอาไว้ว่าเป็นยังไง
ค่ะ
อืม
เจ้าของมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เอาเรื่องสงสารจริงแหละเออเมียทิ้งไปเดี๋ยวไม่มีใครส่งข้าวส่งน้ำอ่ะได้รถคืนแล้วก็แล้วกัน
อื
อืม
ม
ความจริงแล้วรถมอเตอร์ไซค์เสียบกุญแจคาไว้มันก็เท่ากับเป็นการยื่นให้โจรเลยนะคะพี่
เออ
อืม
นี่เราพูดเราบอกกันหลายครั้งแล้วนะ
ใช่ค่ะ
อย่าคิดว่าแบบเอ้ยหน้าบ้านไปแป๊บเดียวมันหายเพราะความคิดแบบนี้มาเยอะมากแล้วนะคะ
อืม
อืมแต่ว่าต่อให้ตีกันจนเลือดออกขนาดไหนคนไทยด้วยกันเขาก็ให้อภัยกันยกมือไหว้ขอโทษกัน
ค่ะ
อืม
เอออ่ะใครทำผิดก็ขอโทษขอโพยกันไปนะคะขนาดนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ยังออกแถลงการรอบที่สองขอโทษประชาชนนะคะกับคลิปเสียงที่หลุดออกมาความยาวสิบเจ็ดนาทีเดี๋ยวเรามาตามเรื่องนี้กันต่อแต่ว่าช่วงนี้แหมเมื่อยเหลือเกินไปดูแลสุขภาพกันหน่อยค่ะ
เอาละค่ะวันนี้ค่ะขออนุญาตต่อเวลาโทรให้ทันภายในหกโมงครึ่งจะตัดรอบส่งวันนี้เลยไม่เกิน สามถึงห้า วันรอรับของกดด่วน ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ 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 หนึ่ง ค่ะ
การเมืองบ้านเรายังร้อนแรงนะครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ก็มีภาพบรรยากาศของนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเนี่ยออกแถลงการอีกรอบหนึ่งขอโทษประชาชนปมคลิปเสียงที่สนทนาส่วนตัวระหว่างตัวของนายกไทยกับฮุนเซนของกัมพูชาครับนายกก็ยืนยันนะครับแม้คลิปเสียงเนี่ยจะมีการพาดพิงไปถึงแม่ทัพภาคที่สองว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามแต่เมื่อวานนี้ที่นายกแถลงน้ำตาคลอเบ้าแต่ก็ยืนยันย้ำชัดเจนนะครับว่ารัฐบาลกับ
ค่ะ แล้วหลุดออกมาทำให้หลายฝ่ายหลายหน่วยไม่พอใจค่ะมีการรวมตัวกันหน้าทำเนียบรัฐบาลด้วยค่ะ
อืมช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าร้อนแรงทั้งศึกนอกและศึกในนะคะมีการนัดประชุมกันหลายแห่งแล้ววันนี้ก็มีอีกหนึ่งการประชุมการแถลงข่าวรวมพลังแผ่นดินที่โรงแรมรัตนโกสินทร์ด้วย
ค่ะ
อืม
ช่วงเวลาประมาณ สิบโมงก็ถือว่าหลังจากที่คลิปเสียง สิบเจ็ด นาทีนี้หลุดออกมาค่ะสะเทือนใจไปหลายหน่วยงานแล้วก็รวมถึงสะเทือนใจประชาชนด้วยนะคะไปกันต่อค่ะที่จังหวัดชัยนาทหน่อยค่ะป้าวันดีครั้งนี้ป้าวันดีไม่ได้มาบอกเลขเด็ดค่ะแต่มีบางอย่างอยากจะบอกกับคนรุ่นหลังว่าแม้แต่ก้าวเดียวต่อให้ป้าเสียน้ำตาแต่ไม่ยอมเสียแผ่นดินให้กับใครค่ะ
ไม่ขาด